สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์โบเต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ กับโปรดาวน์ 0%รับรถจบที่ 1,900 บาท เช่นเคยนะคะอ่ะวันนี้พามาชมตัวรถสวยๆกันนะคะ น้องเป็น Mitsubishi Attrage ตัวนี้เป็น Attrage ปี 2021 นะคะย้ำอีกทีว่าปี 2021 นะคะ ตัวนี้หน้าใหม่เด้อ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวชมรอบตัวรถกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้น้องเป็นสีเทานะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยมากเลย เลขไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ย้ำกันให้อีกทีนะคะ รับรถเพียง 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ กับน้อง Mitsubishi Attrage ปี 2021 นะคะ ใครลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยคันนี้ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจ๋า ให้มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ และมาพร้อมกล้องหลังนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและยังมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าลืมเด้อโปรดาวน์ 0%รับรถจบที่ 1,900 บาทนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นนะคะ เข้ามาติดต่อเซลโบได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาไม่ถูกนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดรถเพิ่มเติมนะคะ โทรมาที่เบอร์โบได้เลย 099-376-8730 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ย้ำให้อีกทีค่ะ Mitsubishi Attrage ปี 2021 น้องมากับโฉมใหม่หน้าใหม่ตัวนี้นะคะ รับรถเพียง 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ รถดีรถสวยราคาเบางวดผ่อนสบายต้องที่ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นเท่านั้นจ้า